สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิอีกหนึ่งวันในช่วงของ เวลาบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมการเพาะเห็ดฟาง ในเขต อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่ง นำเชื้อเห็ดฟางมาใช้ ผลจะออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ อยากจะแนะนำอยากจะให้ดูเป็นอันดับแรกนะครับ ก่อนการเพาะเห็ดทุกครั้งนั่น เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า กากมันที่ใช้เพาะนะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ มันจะเหมาะกับสายพันธุ์เห็ดที่เราใช้หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือ ลักษณะกากมันนะครับที่ใช้ในการเพาะของ ครั้งนี้นะครับ และทุกๆครั้งนะครับ ที่เราทำการ ปรับมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ได้มาแนะนำนะครับ ตั้งแต่โรงเรือนยาวๆนะครับ จนให้ตัดโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมเอาจอบ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมฟาร์มน้องนะครับ เดี๋ยวพาดูกากมันก่อนนะครับ แล้วอีกสักหน่อยเนี่ยประมาณ สี่โมงครึ่งจะทำการเก็บเห็ดนะครับ ประมาณ หนึ่งเล้านะครับหนึ่งเล้าใหญ่ที่จะได้เก็บแบบจริงจังนะครับ คือเล้าตรงนี้นะครับ เล้าที่จอบผมชี้ไปนะครับเล้านี้ ทำการเก็บมาแล้วนะครับ ประมาณสองวันได้ไปแล้วห้าสิบโลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเห็ดที่เหลืออยู่ แล้วก็ไปเก็บเห็ดกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูกากมันก่อนนะ นี่คือกากมันที่ใช้ในการเพาะเห็ดนะครับ เป็นกากดินนะครับ เป็นกากดินผสมกับกากล้างนะครับนี่ นะครับ การหมักก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มีความร้อนนะครับ กากมันมีความร้อน มี ความย่อยสลาย นะครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะ นี่ แต่ความร้อนยังอยู่นะครับ มีอาหารเห็ดที่เพียงพอนะครับ กากมันมีเศษมันเยอะ เห็นไหมครับ เศษใหญ่ๆนี่เศษมันทั้งหมดเลย อ่า การหมักประมาณนี้ก็คือได้ที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้นโรงเรือนนะ ถามน้องแล้วนะครับ ก็ จะขึ้นโรงเรือนนี้นะครับ ซึ่งทำความสะอาดอยู่ นี่นะ ก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ นี่โรงนี้นะครับ ก็ ตากโรงไว้นะครับ สังเกตขั้นขั้นต่อไปนะครับ ที่อยาก ที่อยากจะให้สังเกตกัน ที่อยากจะให้สังเกตกันเลยคือลักษณะของโรงเรือน โรงเรือนที่ใช้เพาะนะครับ อันนี้ทำแบบประหยัดงบเลยคือใช้ไม้ผักกระเฉดหรือไม้กระถินบ้านเรานั่นแหละนะครับ โรงเรือนจะไม่ยาวมากนะครับ จะใช้อยู่ประมาณ ไม่เกินเก้าเมตร กว้างห้าคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก่อนโรงเรือนเนี่ยนะครับจะยาว ยาวจากตรงนู้นมาตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้า ซึ่งมีความยาวมากเกินไป ผมก็บอกแนะนำให้ตัดโรงเรือนลงนะครับ เพื่อการคุมอากาศแล้วก็ประหยัดกากมันประหยัดแรงงานนะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ตัดทุกเล้าเลยนะครับ จะมีเล้านี้เป็นเล้าที่ยาวกว่าเพื่อนสักหน่อย แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะตัดลงอีกสองล็อกนะครับ เพราะว่ามันได้เห็ดเท่ากับโรงเล็กเลยนะครับ สังเกตที่พื้นนะครับ สังเกตที่พื้นดิน พื้นดินเนี่ยผ่านการทำความสะอาดมาค่อนข้างเลี่ยนเตียนแล้วก็แห้ง ตากลงจนแห้งนะครับ บนไม้บนชั้น ทำความสะอาดดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพื่อกำจัดรานะครับ เพื่อลดปัญหาราก่อกวน ในการเพาะเห็ดครั้งต่อไป มันก็จะไปบวกกับ กากมันที่ได้ที่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการขึ้นวัสดุเพาะหรือกากมันตรงนี้นะครับ ก็มีผสม ขี้วัวนะครับ มีผสม อี เอ็ม กากน้ำตาลแค่นั้นนะครับ เรื่องฮอร์โมนเรื่องอะไรไม่มีการใช้นะใช้น้ำเปล่าอย่างเดียว ขอแค่วัสดุเพาะได้นะครับ การหมักได้ การล้างโรงเรือนทำความสะอาดได้เชื้อได้นะครับ การดูแลดี แล้วก็ความเข้าใจเห็ดมีนะครับ เห็ดก็จะออกมาสวยนะ นั่นก็เป็นโรงที่เราจะเก็บกันนะครับ อีกสักครู่นึงเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม จะพาเข้าไปเก็บเห็ดนะครับ วันนี้ลุยมาถึงที่ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดเลยว่า ดอกจะสวยหรือเปล่าเพชรพญาแลของเรานะครับ นะเดี๋ยวเราไปเจอกันในโรงเก็บเห็ดเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันนะครับ ไปโรงที่เรา จะไปเก็บนะ ไปดูดอกเห็ดกันนะครับ ว่า สิ่งที่แนะนำไปมันจะดีหรือเปล่า ได้เลี้ยงอยู่สามโรงเนาะ พากันเข่าทั้งหลังตัว แมน ทั้งหน้ามันห้อน <laughs> พากันเข่าทั้งหลัง ขย้อนมันอยู่เนาะไม้ผักเกษตรเนาะ ไม้ยูคาถล่มแล้วถล่มอีกเยอะ มา บ่แม่นธรรมดา ได้เต็มทุกถาดเนาะ เก็บเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ เวลา สี่โมงสิบนาที เอาเลย
เอาทั้งพุ่น
เอาเลย เอาเลย เก็บโลด ออนซอนดอกเห็ด ครับ เก็บแล้ว เป็นชุด เป็นชุดดีแล้วนี่ นำก้นกันดี อยู่ใต้ตารางก็มีเด้ อากาศมันกำลังได้เลยนี่ ใต้ถาดนี่ก็สิออกหลายอยู่เด้นี่ ปุ่นใต้สาด ใต้ใต้ถาดนะครับ รอบต่อไปบ่ใส่กากมันหนาดอก ใส่คือเพิ่นนี่ล่ะ ทรงเข้าท่า ดอกน้อยออกมาหลายหลายพี่น้อง พูน อันนี้เก็บไปแล้วห้าสิบโลนะครับ เก็บไปแล้วห้าสิบโล วันนี้อีกก็เยอะอยู่ นี่เบิ่งดอกเห็ด ดอกเห็ดกำลังสวย นี่คือดอกเห็ด ใส่กากมันก็บ่ได้หนานะครับ แต่ว่าอากาศมันได้ ดอกเนี่ยเต่งตึงแน่นนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดโดนแล้ว <coughs> ก็เลยคิดฮอดนะครับ นี่ ดอกเห็ดคุณภาพมันต้องแบบนี้นะครับ นี่เกิดจากวัสดุเพาะที่ได้ที่และพอดีการดูแลที่ดี นี่ครับ แทบไม่ต้องตัด ตัดฐานเลย นี่ครับ นี่ก็ด้านบน ลักษณะเป็นเห็ดทยอยออก คิดเห็นเรานั่นของเจ้าของสองร้อยกว่าโลเด้ดอกแบบนี้
งามคักเนาะสองร้อยกว่าโลนี่
<laughs> เราที่เคยเข้าไปเบิ่งนั่นแหละ โอ้ ทำได้แบบนี้เนาะ ถ้ามันดอกตั้งๆขึ้นมาสี่แป้นๆจังสี่ ได้ทุกดอกนี่ก็บ่พลาดแล้วสองร้อยโลลงนี่ นะครับ ออกอยู่เด้ครับ เต็ม โซนนี้ยังเก็บไปบ่หลายดอกมั้งนี่
ยังครับ
นี่นี่ อันนี้ออกตามหลังนะครับนี่ กำลังเก็บข้างล่าง มืออื่นซุ้มนี่ใหญ่อีก อันนี้ยังถือว่าเห็ดบ่โคบนะครับ อาจจะเป็นมืออื่นมือเฮือ สิได้หลายอยู่ มัน อากาศมันได้เห็ดมันอวบน้ำ <laughs> เก็บไปโหลด เก็บไปเลย สาบ่ได้ดอกไทยไปทั่วแล้วพูดนี่
ผมก็ออนใต้ชาติมันที่ใหญ่ให้ผม
โอ้ต้องกะจิได้เติบนึงบ่ขาดดอกด้วยสิบโล ที่ออกข้างล่าง เบิ่งแล้ว บ่แม่นโศกย้อนแม่ม่านบ่ ท้องใหญ่เห็ดเลยดก <laughs> สิบ่ได้เศร้าโตไปย่องเชื่อหรือบัดนี้ ใส่เท่านี้แหละครับ กากมันบ่ได้บ่ได้ใส่หนาเลยพี่น้อง ใส่น้อยเดียวนี่ ค่าคืบ อัดเนียนๆไว้จักหน่อยนี่ เอาล่ะไป ใส่ขนสไตล์ว่าเดี๋ยวจะให้ดูความหนากากมันนะครับ ปื้อ หนาบ่ ซ้ำนี่ กระดาษกระบางกว่าเด้ ปูนใต้สั้นนะครับ เป็นพุ่มเป็นพั่ว บนชั้นก็มีนะ ดอกดอกบานก็มีแต่แต่เป็นบานบักยังใหญ่นะครับ บานสวยบานใหญ่ เป็นบานที่แบบเก็บไม่หมดมองไม่เห็น นี่ดอกตูมนะครับนี่ ให้เพื่อนมาเก็บ เจ้าของ <laughs> สิพายางเบิ้งยังสี่ล่ะ ถ้าเบิ้งดอกเห็ด ลักษณะดอกเห็ดที่มันจะใหญ่มันจะต้องฐานกว้างๆทรงดอกแป้นๆ แบบนี้นะครับ มันจะใหญ่ นี่พวกที่ตามตามมาเนี่ยมันจะได้หมดเลย นี่แบบนี้ก็จะโต พรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับ มันมันจะใหญ่มาก เป็นอีกขนาดหนึ่งเลย ยิ่งดอกแรกๆนี่ยิ่งดอกสวย เดี๋ยวพาอ้อมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศข้างในนี่กำลังพอดีอบอ้าวพอดีกำลัง นี่ไอ้น้ำติดแขนซิกซิกจักหน่อยครับ นี่มาดูฝั่งนี้ นี่ดอกเห็ด โอ้ยยังงามครับ เต็มกระตาหน่อยแล้ว เต็มตะกร้าไปหนึ่ง อันนี้ก็จะมาขโมยแม่พันธุ์ไปสักสองดอก ไปทำเชื้อต่ออีกนะครับ นี่ได้สองดอกเท่านี้ก็ดีใจแล้วครับนี่ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง มันออกหลายอีหลี ผู้ใดมีขี้มันเฮ็ดในฤดูกาลนี้บ่ค่อยผิดหวังดอกครับ ค่อนข้างชัวร์อยู่ ปื๊ดตรงนี้ ป๊าด คือมาคักแท้
แม่นเฮ็ดผักแค่ แค่เดียวนะ
<laughs> พุ่นน่ะ ตาย ถ้าได้สองร้อยโลก็เลี้ยงหัวหมูเลย
มันยากเรื่องหัวหมูย่านแต่มันบ่
<laughs> ย่านแต่มันบ่ฮอดเด้อ
ครับ
มันฮอดนี่บ่ได้ย่านเด้อว่าติ โอ้คันข้างล่างได้อีกนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ มันหลายคักครับ แต่ถึงสั้นนี่ที่ดอกตั้งเม็ดไฟเม็ดมันนี่คันมันใหญ่เบิดนี่ สิเอาไหวบ่ ตอนนี้มีแบบนี้อยู่ประมาณสามโรงเรือนนะครับ แต่สองโรงก็กำลังตามมา <laughs> เรื่อยๆ สอนดอกเห็ดพี่น้อง งามคัก อีกสองโรงก็มีนะครับ แต่ว่า เป็นโรงที่ขึ้นทีหลังก็เม็ดเห็ดกำลังตามมา เห็ดแบบนี้มันมันสวย มันดูดีนะครับ แล้วก็ได้น้ำหนัก นี่ ดอกนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่จับอยู่บนฟางเลยครับ ต้องเอามีดมาตัดนะครับ เพราะว่าผมถือกล้อง เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง พายางอ้อมอยู่นี่แหละครับ นี่แหละ อยากจะเปลี่ยนแนวคิดเรื่องการใส่กากมัน หนาเกินไปอย่างเดียว แต่ก่อนผมก็คิดว่าใส่หนา เห็ดจะสวยจะได้เยอะนะครับ แต่ถ้ามันหนาเกินไปมันก็ เป็นปัญหาคือเห็ดอาจจะออกช้าอะไรด้วยหลายๆอย่าง แต่ถ้าแบบนี้ไม่ต้องไปหวังตอสองครับ คือเอาเอาตอแรกให้มัน คิดว่ามันจบ มันจะมีเห็ดตามหรือไม่ตามก็ก็เรื่องของมัน ขอให้จบตอแรกดีที่สุดนะครับ ตอสองจะตามมาเป็นกำไรหรือค่ากากมันไหมก็ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับนี่ เฮ้ยดอกเห็ด ตึงเครื่องตึงเคียง พื้นที่อยู่วันนี้นะครับ สีคิ้ว บ้านหนองขอนนะครับ ตำบลคลองไผ่บ่
ครับ
ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ เปิดหลังโรงครับมื้อนี้ ด้านหน้ามันร้อน คนตัดเห็ด เจ้าของฟาร์มลุยเองครับ ควบคุมการดูแลโดยไอ้แดเนียลเฮานี่แหละ <laughs> จักเป็นเฮ็ดจั่งใดดอกมันคือออกคักแท้พี่น้อง
เมาหรือบ่มันน่ะจำสูตรบ่ได้อย่างเงี้ย
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเมา
ผสมใส่หยังแน่บ่
จักใส่หยังแหน่ว่าซั่น เมา ว่าเห็ดสิบ่ออกว่าซั่น เลยกินเหล้า กินเหล้าแล้วจักเอาหยังมาหดแหน่ ออกมาเต็ม อะยะ
ออกถึงกันแต่ว่าติเมา
มีแต่ดอกใหญ่ๆ <laughs> ผู้ใดอยากเฮ็ดเห็ดดกฤดูกาลนี้แนะนำกินเหล้ามาก่อนครับ
เดือดร้อนเรา
เดือดร้อนเหล้าอีก เหล้าสิขายดีอีกละ
อันใดลุง โอ้ร้องเพลงกันฟังพร้อม
นั่นลองโอ้ บัดทีนี้พอกินเหล้าแล้วก็ร้องเพลงให้มันฟังว่าซั่นครับ เมาเมาแล้วก็เคาะขวดไปนำ ยังฮ้องดังเห็ดยังงามว่าซั่น จักคือมันสิมาฆ่าเชื้อราตัวอื่นก็บ่พ้อครับ เพราะว่ากินมาหลายมาเว้าอยู่ในนี่ราตัวอื่นบ่ขึ้นเลยครับ ตอนนี้บ่เห็นราใดมากวนเห็ดจักหน่อยเลย
ว่ากิน กินแล้วมาเก็บเห็ดบ่เป็นท่าดอกเด้อก้มบ่ได้
<laughs> กินแล้วอย่าเก็บเห็ดว่าซั่นหัวมันสิจิ้มครับ สิปักอยู่ในโรงเห็ดนี่แหละ มันบ่ได้เก็บเห็ดดอก มันคือจั่งเห็ดบ่หลายเด้ครับ แต่เก็บออกไปแล้วมันหลายแหม ถาดมันกว้างครับ เก็บในกล่องดอกซ้ำนี่ครับ แต่ว่าอยู่ในบนถาดอีหลีนี่ เก็บออกไปนี่ได้หลายหลาย เก็บไปแล้วห้าสิบโลนะครับ อันนี้เบิ่งดอกเห็ดใต้สั้นนะครับนี่ เก็บกัน ดอกเห็ดใต้ชั้น บ่หน่อยเด้ครับ นี่ ดอกซ้ำนี่ล่ะแม่ค้าย่างมากเลย ดอกใหญ่หลายเพิ่นว่ามันขายยาก คนซื้อก็บ่ค่อยอยากสิซื้อครับ เพิ่นขี้คร้านหามีดผ่าเพิ่นว่ามันใหญ่
เดือดร้อนผู้เฮ็ดอีก
เดือดร้อนผู้เฮ็ดแม่ค้าก็สิโทรมาจ่มอีกว่าเฮ็ดจั่งใดมาดอกใหญ่แท้ ลูกค้าบ่ค่อยซื้อมันได้น้อยดอกว่าซั่น ลำบากอีก เฮ็ดออกก็ยาก
เฮ็ดก็อยากได้ดอกละโลพุ่นแหล้วเนาะ เฮ็ดงาน
<laughs> คนเฮ็ดอยากได้ดอกละโลล่ะครับ แม่ค้าบ่อยากได้ลูกค้าก็บ่อยากได้ติ ลุงเดียวนะครับ เก็บสองคนเลยครับ ปูน ปูนอยู่อีกผู้หนึ่ง คนละฝั่ง
โอ้ดอกนี้เนาะ
โอ้ จองดอกนั่นละ
งัดเลย
<laughs> จองดอกนั่นละ ฟังแนวนั้นเต็มกระต่ายอีกแล้ว กระต่ายที่สองแล้วครับ โอ้เพีย บ่ธรรมดาครับ เป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะครับ แต่ว่า พามาดูเก็บเห็ด เรื่องสาระ ก็มีอยู่ แต่เป็นคลิปหนังหลังแล้วกัน คลิปนี้ก็เบิ่งเก็บเห็ดไปเพลินๆนะครับ ฮะ
หัว
พอได้หัวเฮ็ดสาระมาหลายๆกับเพื่อวันนี้แหละครับ เพื่อวันที่เก็บเห็ด เพราะวันเก็บเห็ดอย่าให้เว้าสาระเถาะ เบิ่งให้มันเพลินซะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมาได้แบบนี้ก็ย้อนกลับไปเบิ่งอันเก่า ไอ้ช่วงของเวลาซีเรียสว่าเห็ดจะออกไม่ออกมันผ่านมาแล้วก็ เวลานี้เป็นเวลาเก็บเห็ดก็เว้านัวหัวม่วนกันไปครับ ใช่ไก่ในเด้อพี่น้องถาดมันกว้างยื้อบ่ฮอด
อีกอาการหนึ่งแล้วติ
ถ้าเห็ดบ่ออกเขาก็สิมาอัปเดตอาการเจ้าของฟาร์มให้เบิ่งอีกเทื่อนึงถ้ารอบ หลายๆรอบต่อไปคือมันออกบ่ออกสมประสงค์ก็สิมาทายถามความรู้สึกว่าเจ้าของฟาร์มรู้สึกจั่งใด นั่งกุมขมับอยู่ <laughs> จั่งใด
ปากบ่ปากก็บ่ได้เลย
บ่ปากกับผู้ใดเป็นโรคซึมเศร้าบ่คือจั่งใดเขาก็สิมาสัมภาษณ์อีกเทื่อนึง แต่ตอนนี้เพิ่นยิ้มได้ครับเพิ่นเก็บเห็ด ลงนี่บ่หวังหลายครับร้อยห้าสิบโล เก็บไปแล้วห้าสิบโลวันนี้ก็ ขาดบ่สามสิบ มันมันหลอกตาไหมครับ มันมันบอกบ่ถูก มันเสี่ยงอยู่ทั่วน้ำเฟืองน้ำนั่น เฮ้ยบ่ขาดดอก ฟางรองเป็นฟางเก่าแช่น้ำมาก่อนว่าซั่น
น้ำเปียกน้ำ
ฟาง ฟางเปียกน้ำมันเพิ่นเอาไว้ขายแล้วเพิ่นบ่ได้มีผ้าคลุมนะครับ เราเบิ่งมันออก
มันเอาไว้อันปกผักชีเนาะ
ฟางปกปักชีว่าซั่นตากแดดตากฝน เปื่อยๆผุๆเนี่ยเอามาห้องครับ สรุปข้างล่างปื๊ดออกครับ อันนี้ว่าแม่นเห็ดมื้อแรกนะครับ เก็บไปแล้วห้าสิบโลนะครับ มันยังยังขนาดนี้นะ อันนี้โรงใหญ่นะครับ บัดที่นี่สิแนะนำวิธีการเจาะหูนะครับ แต่บ่แนะนำให้เฮ็ดนำนะครับ พูน มันฮ้อนหลายเบิ่งเพิ่นเจาะครับ นี่ อันหูกับกระโปรงนี่เพิ่นเจาะเป็นมาตรฐานครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร้อนเกินเบิ่งเพิ่นเจาะ ว่าเป็นดึกไม่ค่อนขึ้นไปนะครับเนี่ย เบิ่งหูโลด คือเมาแล้วหาทางออกโรงเห็ดบ่พ้อก็บ่จักเด้ ได้ดึกหาปองออกคือใดบุ เป็นจั่งซี้แหล้ว อะ
เลียนแบบได้เตรียมยาให้
อย่าหาเฮ็ดเด้อครับ <laughs> ผ้ายางผืนหนึ่งแพงเด้อเด้ โอ้มันผูครับก็ดันขึ้นไปว่าจิดันหูน้อยๆแล้วมั้งมันหักสวกออกไปปานนั้น มาที่นี่พอสวกออกไปแล้วเห็ดดันงามเซ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น บ่ธรรมดาเด้ เอาถอได้ได้ค่าผ่าไหมอยู่ โรงเรือนก็ไม้ผักเกษตรธรรมดา แต่การทำความสะอาดโรงเรือนนี่ขอบอกว่า เปลี่ยนก็หม่องนอนผู้ขา คุณ ความสะอาดของโรงเรือนสำคัญนะครับ นี่ เบิ่งโรงเรือนเพิ่นโลด นอนได้ครับ ความสะอาดนี่นอนได้เลย ผู้ใดขี้คร้านทำความสะอาดโรงเรือนก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเด้ครับ ขยันแหน่จักหน่อย อย่าให้ขี้มันมันเหี่ย เหี่ยก็เอาไม้กวาดกวาดให้เรียบร้อยครับ เปิดตากโรงเรือนให้เรียบร้อย เหมือนต้นคลิปที่ถ่ายอีกโรงนึงให้ดูนะครับ วัสดุเพาะก็หมักให้ได้ หมักให้ดี พอหมักดีเราแทบไม่ต้องใช้อะไรเลย ล้อวานเฉือดตัดใยด้วยน้ำเปล่ารอเวลาเก็บดูแลดีๆนะครับ ให้เห็ดออกแค่นั้นล่ะ เห็ดไม่รับ เห็ดซุปเนียนบ่รับดอกแต่ว่า มองข้ามนะครับ พากันมองข้าม มองไปหาอาหารเสริมพุ่น ของสำคัญไม่ดูเลย พากันมองข้ามไปอาหารเสริมตัวใดดีพุ่น แนวหม่องมันสิเบิดเงินเติม ก็บ่มีหยังหลายดอกพอเฮ็ดอะ หัก หักมันหักยาก มันหักเรียนบ่จบ ช่วงนี้อากาศดีมันก็จะออกดีแบบนี้นะครับ ก็เว้าข้อความซ้ำๆนั่นล่ะ แต่หากเฮ็ดคือเก่ามันหักบ่ได้คือเก่า อืม เท่านี้หนักตึงเลยครับนี่ หนักคักเติบอยู่ เพิ่นเอามีดตัดเด้ อันเห็ดมันสะอาดครับ <laughs> ลางเที่ยก็หยุมมา ด่วนๆนี่ก็หยุมเด้อ อันนี้บ่ด่วนปานใด
อันใดเก็บง่าย
<laughs> ได้ส่งบิดง่ายก็ หยุมพรวด
ถ้าตัดขาบ่รู้จักนำได้ว่าอยู่ในนี่มันฮ้อนหนใด
หวาย แต่เก็บแผงข้างล่างนี่ก็ได้ไปสามกระตาแล้ว ยังฟังพู้นอีกสามแผงครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครบแล้วเนาะ
ครับน่าจะมื้ออื่นมื้อฮื้อน่าจะครบ
อากาศแบบนี้ก็บ่น่าจะมุมมื้ออื่นแลงดอกครับนี่ ซุ้มดอกซ้ำนี่น่าจะมื้ออื่นแลงน่ะน่าจะครบ ข้างล่างนี่ ก็ได้สิได้เห็ดตูมพอขนาดอยู่มันดก แต่เห็ดแย้มเพิ่นก็ขายโลละ แปดสิบบาทอยู่ครับ เห็ดตูมส่งเก้าสิบ เห็ดแย้มส่งเท่าใด เจ็ดสิบแปดสิบเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น
เถือกก็หันกลับไปบ่ไหว
ถึงข้อนั้นก็ไปบ่ไหวแล้วครับ กากมันก็แพง ความเสี่ยงนะครับ หลายๆเรื่อง หากินเห็ดเฟียงโลละหกสิบบาทนี่ยากแล้วครับ ทุกมื้อนี้ ถ้าเป็นเห็ดกองเตี้ยสิพอได้อยู่ครับ แต่เห็ดโรงเรือนนี่บอกเลยว่าว่าไปยาก ทุกวันนี้ก็หน้าตลาดก็ไม่ต่ำกว่าโลละร้อยยี่ร้อยห้านะครับ เห็ดตูมแบบนี้ เพราะว่าราคาส่งก็อยู่เก้าสิบร้อย บางที่บ่มีเห็ดก็ส่งอยู่ร้อยสิบบาทนะครับนี่ ร้อยสิบร้อยยี่เหมือนกันแหละนะครับ แต่อยู่นี่เพิ่นมีประจำที่บัดนี้ เห็ดออกดีนะครับ ยังเห็ดออกดีทั้งเป็นหนี้ ว่าไม่ยังดอกสร้างลงเพิ่มเรื่อย ก็ซื้อผ้าเฮ็ดไปเรื่อย อันนี้ครับ
อันนี้แม่พันธุ์กองไว้
บ่เก็บไว้ให้ <laughs> สิไปคัดเอาดอกจักสองดอกก็พอแล้ว พอได้ใส่รอบต่อรอบ
พอลูกค้า
โอ้ย ดอกหนึ่งเฮ็ดก้อนเชื่อได้เป็นแสนแสนก้อน <laughs> ว่าได้เจอแม่พันธุ์ดีใส่ได้โลด ตอนนี้เราสิรู้สึกได้นะครับ ว่าเป็นหยังเห็ดบ่เป็นล่านะครับ ขนาดที่เรายืนอยู่นี่กลิ่นแอลกอฮอล์นี่โชยเลยนะครับ หอมกรุ๊บเลยครับ เห็ดก็จะงามนะครับ เขาดอกขาวเนาะ <laughs> ยินหลายโพดเหียใส่มือว่าซั่น เหียใส่มือนะครับ เอาพอหัดหัดมือนะครับ เห็ดจะงาม อืม ดอกเห็ดครับ ปื๊ดเต็มกระตายอีกแล้ว ที่นี่สิยกเข่งออกไปให้เพื่อนได้ครับบัดนี้
ยกเข่งดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
ไปได้บ่
ไปได้ไปได้
บ่ขากล้อง
หยุดกล้องยกเข่งไปให้เจ้าครับบัดนี้ ไปนะครับบัดนี้ มาแล้วครับ หนึ่งตะกร้า น้ำบักคัก ประมาณ เก้าโล เท่านี้แหละครับมื้อนี้ อีกเล็กน้อยก็จะนำกันมาอีกที่หลังนะครับ อันนี้ก็คงจะหยุดคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ